ก็โอเคครับก็สวัสดีครับช่างสองเช่นเคยครับอ่าจากคลิปที่แล้วนะครับผมบอกไว้ว่าผมจะมาสอนวิธีการแปลงกล่องจากกล่องจากเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ใส่กล่องเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส เพื่อให้มันเบิ้ลตัดรอบได้โอเคไหมครับอ่า นี่เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าตอนเนี้ยผมแปลงไปแล้ว ผมแปลงไปแล้วผมแปลงไปแล้วผมบอกก่อนนะผมแปลงไปแล้ว คันเนี้ยผมแปลงไปแล้วนะจาก คลิปที่แล้วผมแปลงไปแล้วแต่ผมผมจะบอกว่า ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเวฟ อาร์ ใช่ไหมครับนี่ อันนี้สายไฟเวฟ อาร์ นะครับผมบอกก่อนนี่ครับ แจ็คเวฟ อาร์ เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ หันแจ็คตัวนี้ เข้าหาตัวนะครับกล้องแพนหาผมหน่อยอ่าเข้าหาตัวนะครับแจ็คอย่างนี้นะครับนี่ เอาแจ็คอย่างนี้เข้าหาตัวนะครับบอกก่อนแจ็คอย่างนี้เข้าหาตัวเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมเข้าหาตัวคือตัวผมเนี่ยนะเนี่ยนะตัวเนี่ยนะแจ็คเขาจะเป็นอย่างนี้ครับสีตามแจ็คเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเหลือง ดำเหลือง แดงดำ แล้วก็สายเขียวถูกไหมครับ อ่าถูกไหมครับถามสีสีสีนี้ ทีนี้ ถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส เนี่ยของเขาจะมีสายดำ กับสาย สายเอ่อสายดำกับสายแดงดำที่เพิ่มมาคือหกสายถูกไหมครับอ่าทีนี้ เวลาเราสลับเนี่ยเราก็สลับไม่ยากเลยครับ เวลาเราสลับใช่ไหมครับเราสลับไม่ยากเลยนี่ คุณหาอะไรเงี้ยคลิปอย่างเงี้ยครับผมจะบอกคลิปอย่างนี้นะนี่ครับเจียลำเหลี่ยมอย่างนี้นะ นี่แล้วทำตามผม แล้วเราทำใช่ไหมครับ อย่างนี้นะจิ้มจิ้มอย่างนี้นะเป็นไหม เป็นไงไหมครับอ่าจิ้มอย่างนี้จิ้มอย่างนี้ นี่อย่างนี้ อ่ามันจะดังแป๊กแล้วดึงคุณก็ดึงขึ้นมาดึงออกมา อย่างเงี้ยได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ ได้ไหมเข้าใจไหม ทีนี้ ดึงยังไงใส่ยังไงอ่ะทีนี้ผมจะบอก คุณก็เอาแจ็คตามผมไปเลยนี่ครับผมไม่ได้มาสอนอะไรมากผมมาสอนแค่วิธีการเอาพินมันออกแค่นั้นเองแล้วก็นี่ครับใครจะแคปหน้าจอเอาไว้ใครจะทำอะไรก็ทำไว้เลยครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมอันนี้เข้าหาตัว นี่เข้าหาตัวหรือจะทำงี้ก็ได้ทำงี้ก็ได้นี่ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ งอมอย่างนี้ลงก็ได้นี่อันนี้จะกลับว่าอันนี้มันอยู่ด้านล่างถูกไหมครับอยู่ด้านล่าง ของเก่าเขาจะเป็นของเก่าเขาจะเป็นอะไรนะ ของเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้ เขียว ช้าๆนะครับของเก่าก่อนนะเอาของเก่าก่อนนะ ของเก่าเวฟ อาร์ ก่อนนะคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเผื่อบางคนที่ชอบครับของเก่าเขาจะเป็น ท่าเดียวกันนะไม่มีกิฟต์นะกิฟต์อยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับกิฟต์อยู่ด้านล่างนะครับ ตากล้องได้ไหมได้เนาะอ่าโอเคเพื่อนอาจจะงงๆหน่อยนะไม่ต้องงงครับ กิฟต์อยู่ด้านล่าง นี่ครับแจ็คมันอยู่อย่างนี้ของเก่าก็จะเป็นเขียวแดง แล้วก็เป็นดำอยู่ด้านล่างดำอยู่ด้านล่างเห็นไหม ดำดำเหลืองแล้วก็เมื่อกี้ครับที่เราจิกออกมานี้ของเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ ของเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ผมใส่เข้าไปเกินก่อนนะของเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ แป๊บนึงนะครับ ผมใส่เข้าไปเกินก่อนอ่ะของเก่าจะเป็นอย่างนี้เผื่อเพื่อนๆไม่จะได้ไม่งง อ่าโอเค ของเก่าเขาเป็นอย่างนี้ท่าท่าเดียวกันเลยครับนี่ท่าเดียวกันเลย กล้องเห็นไหมเห็นไหมครับของเก่าก็จะเป็น เขียวแดง ดำ ฟ้าอย่างนี้อ่าทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับสิ่งที่มันต่างออกไปคือผมสลับไปแล้วผมบอกว่าผมมาสอนการเอาพินออกแล้วก็สลับสาย เห็นไหม สลับสายไปแล้วก็คือมี มีฟ้าจากเขียวตรงนี้ก็กลายเป็นฟ้าตรงนี้เห็นไหมอ่าจากแดงที่อยู่ตรงนี้ของ เวฟ อาร์ คุณก็เอาแดงเนี่ย มาเสียบช่องนี้เห็นไหมมาเสียบตรงกลางจากดำเหลืองที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ เวฟ อาร์ เนี่ยเห็นไหม เวฟ อาร์ จะอยู่ตรงนี้ดำเหลืองเห็นไหมครับกล้องโฟกัสไหมครับ ดำเหลืองก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมดำเหลืองคุณก็มาเสียบตรงช่องนี้เห็นไหมช่องนี้จากเขียวอยู่ช่องนี้ คุณก็เอาเขียวมาเสียบช่องนี้ พูดง่ายว่าใครจะเนี่ยครับใครจะแคปหน้าจอก็แคปไปเลยครับอย่างนี้ครับ เวฟ อาร์ เวฟ อาร์ แปลงเวฟ S นะครับเวฟ อาร์ แปลงใส่กล่องเวฟ S อ่ะได้ไหมงงไหม ไม่งงนะผมดูไม่งงนะผมบอกก่อนถ้างงคอมเมนต์มาเลยครับบอกก่อน งงคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนให้อ่ะทีนี้ ถ้าในเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นี่แล้วก็สามารถเอากล่องเนี้ยเวฟ S เอามาใส่ได้ เวฟ S มาใส่ได้นะ เวฟมาใส่ได้อ่าปึ๊บ ผมบอกก่อนนะเวฟ S คือ ตัวนี้คือเวฟ S อ่าตัวหัวเธอนะครับจะไม่เหมือนบังลมนะบังลมจะล้อแม่เหล็กจะล้อแม่เหล็กเหมือนกันแต่พันเซอร์จะไม่เหมือนกันนะแต่ผมบอกนี่ตัว S หัวเธอก่อนนะจะทำอย่างนี้สายเหมือนกันครับ S หัวเธอกับบังลมเหมือนกันตรงนี้จะไม่เหมือนแค่พันเซอร์อย่างเดียวอ่าทีนี้ยังไม่จบยังไม่จบแต่กล้องนี่ ดูด้วย ถ้ารถเราเป็นเวฟ อาร์ ใช่ไหมครับเวฟ อาร์ ใช่ไหม เวฟ อาร์ แล้วก็สลับพันเซอร์ตรงนี้ ดึงอ่าขันน็อตตัวนี้สองตัวออกมา ขันน็อตสองตัวตัวนี้ออกมาแล้วมันจะมีกิ๊บอยู่ตรงนี้ กิ๊บตรงนี้ผมไม่ขอถอดนะเพื่อนเพื่อนพี่น้องคนไหนน่าจะกลับเป็นแล้วแหละครับ อ่ามันจะมีพันเซอร์ตรงนี้ถอดน็อตตัวนี้สองตัวนี้ออกมาถอดมากระต้มเลยก็ได้ครับแล้วก็ดึงกิ๊บออกแล้วในกิ๊บมันจะมีแม่เหล็ก ถูกไหมมันจะมีแม่เหล็ก แม่เหล็ก โอ้โหผม เอางี้เดี๋ยว จะให้ผมทำให้ดูไหมเอางี้ดีกว่าทำให้ดูดีกว่าเนาะ อ่ะ แป๊บนึงแล้วกันมาเอาสดๆเลยครับมา เผื่อคน เผื่อคนไม่เข้าใจมาอย่างนี้เอาสดๆไปเลยครับ ยิงอย่างนี้ครับ นี่ยิงออกไปเลยครับ นี่ผมไม่เคยทำที่ไหนเลยนะบอกก่อนนะนี่เพื่อช่องเลยนะครับบอกก่อนขอให้หมื่นซับไวๆครับบอกก่อน ช่วยกันหน่อยครับ ใครอยากรู้อะไรก็ช่วยช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไรหน่อยครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับอ้อนวอนแล้วนะ อ่าโอเคถ้ากล้องได้ไหมได้เนาะ ได้นะอ่าทีนี้ เราก็ทำงี้เนาะ ผมทำแล้วนะ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เห็นไหม พันเซอร์เป็นอย่างนี้ กลับไม่ยากเลยนี่ครับ คุณต้องแงะตัวนี้ออกมา นี่ครับแงะตัวนี้ออกมานี่ นี่ครับหนึ่งแล้วก็เหล็กตัวนี้ออกมาครับ เนี่ยตัวนี้ลงมาครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมหลุดละ ระวังนะเวลาเงี้ยตัวนี้ระวังหน่อยนะ อ่ะทีนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ แม่เหล็กเขาจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ แม่เหล็ก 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 นี่ไง แม่เหล็กอยู่นี่ นี่มีแม่เหล็กมัน แม่เหล็กของมัน อันนี้ก็ต้องไปสนใจมัน นี่ครับ แงะออกมางี้ครับ แงะออกมา โหยากยากว่ะวันนี้ โทษนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมเรียวๆเลยครับ ไม่ตัดไม่ต่อครับ อืม นี่ครับ นี่เห็นไหมแม่เหล็กก็จะเป็นอย่างนี้ คุณกลับไหมล่ะ อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าเราออกมาท่านี้ใช่ไหม ออกมาท่านี้นะ อ่า ออกมาท่านี้ ออกมาท่านี้นะ ออกมาท่านี้ตอนออกมาออกมาท่านี้นะครับ ออกมาท่านี้ เวลาคุณจะกลับใช่ไหมครับ คุณก็แค่กลับ อ่ะ สมมติออกมาท่านี้นะ คุณก็กลับมาด้านนี้ โอเคไหม แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม โอเคนะ นี่ผมทำตัวอย่างให้ดูนะ ออกมาท่านี้ เวลากลับก็กลับแค่ท่านี้ โอเคนะครับ โอเค ทีนี้ผมประกอบเข้าคืนก่อนครับ แป๊บนึงครับ นี่ ผมบอกแล้วว่าการกลับพันเซอร์แม่เหล็กมันไม่ยากครับผม แต่ว่ามันเพียงแค่ใช้ความเข้าใจครับผม เนาะ อ่า ทีนี้ ทีนี้ อ่า ประกอบก่อน อ่า เรื่องแม่เหล็กจบไป ทีนี้เรื่องจานไฟ เวลาจานไฟใช่ไหมครับ จานไฟเนี่ยเราจะไปต่อแถบแม่เหล็กก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ให้หาจานไฟของเวฟร้อยยี่สิบห้าเอสที่เป็นตัวเป็นแถบยาวนะ มันมันน่าจะจบกว่านะ ผมชอบแบบตัวแถบยาวมากกว่าแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้ไปต่อครับ อยากให้มันจบเลยแบบอยากได้ของเดิม standard จากศูนย์เลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เบิ้ลตัดรอบได้แล้วครับ เหมือนจากคลิปที่แล้วที่บ่นเบิ้ลยาวๆนะครับ จากเวฟ อาร์ แปลงเป็นกล่องเวฟ เอส ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน ผมอาจจะพูดยาวหรือพูดเร็วไปหน่อยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาครับ พอดีผมผมไม่ค่อยชินการอธิบายประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ อ่า ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่างสอง korat เช่นเคยครับ รับแก้งานทุกอย่างครับ ผมบอกมาเลย บอกขอแค่บอกมาผมแก้ให้ครับ ขอบคุณมากครับ